ช็อกโกแลตค่ะ ว้าว จะอยู่นี่สองวันเลยเนาะ
จะมาวันอังคารวันเดียวค่ะ
อังคารวันเดียวพุธค่ะท่านผู้ชม ไส้ทะลักมากๆค่ะดูดิ น่าทานมากเลยค่ะ อืม มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่ที่อ่าตลาดหน้าบิ๊กซีอยุธยาค่ะท่านผู้ชม ตักมีร้านอาหารเด็ดนะคะ นี่เป็นร้านปังนึ่งไส้ทะลัก ชิ้นละสิบสามบาท สองชิ้นยี่สิบห้าบาท อ่าแล้วก็ไส้ทะลักมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่ ร้านอยู่ตรงนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ไส้คือแบบทะลักมากๆ คือน่ากินมากๆเลยนะคะ สิบสามบาท ถูกมากๆ มาเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ นี่ นะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะ ที่ตักมาแนะนำวันนี้นะคะ ที่ต้องมาลองต้องมาลองค่ะท่านผู้ชม อ่า จะนึ่งให้แบบ นึ่งใหม่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ อันนี้เป็นหน้านะคะ
ไม่เปรี้ยวครับแม่ ได้ แต่มันก็จะมีเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักก็มีบ้างปลายๆอย่างเงี้ยครับแม่
อืม ยอดมากค่ะท่านผู้ชม นึ่งให้ร้อนๆด้วยค่ะ
เราไม่โกหกครับ แต่มันหวานไม่ต้องกลัว
อ๋อ จะเป็นการแบบ
เพราะผมไม่ได้จุ่มน้ำ
เลือกแล้วก็นึ่งให้ค่ะท่านผู้ชม
สดอย่างเดียว
น้องเขาขายวันไหนบ้าง
อืม
มาทุกวันอังคารค่ะ
สิบสามบาทค่ะพี่ พี่สิบสามบาทค่ะพี่ เข้ามาเลือกก่อนจ้า
เรียกให้ด้วย
<laughs> เรียกให้ด้วยแล้วหนึ่งจ้า
ได้
สวัสดี สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
ชิ้นละสิบสามบาทคู่ละยี่สิบห้าค่ะ
อีกชุดดีครับพี่
อ่า
เอาอันนี้หนึ่งชิ้นเนาะ
คุณผู้ชมน่าทานทุกหน้าจริงๆ
สังขยาหนูทำเองนะ
สังขยาทำเองด้วย
สี่ชิ้นนะคะ
เหนียวหน่อยนะครับ
อืม
เอานี่อย่างชิ้น
เนี่ย นึ่งให้สดๆร้อนๆด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่า สองชิ้นยี่สิบห้า ตัวเองเปิดร้านกี่โมง
อ่าเริ่มตั้งร้านประมาณบ่ายสองอะค่ะบ่ายสองบ่ายสาม
ชาหวานนะครับพี่
บ่ายสองบ่ายสามก็
อันนั้นผม
สักบ่ายสามเนาะจ้ะประมาณบ่ายสามถึงถึงอยู่ปะสองทุ่ม
เริ่มตั้งร้าน ประมาณ ประมาณสองทุ่มครึ่งอะค่ะ
เอออร่อยใช่ไหม
โอเค
ถ้าฝนไม่ตกนะ
งั้นมันคุยเลยเนาะ
เออนะคะ <laughs> ฝนไม่ตกค่ะท่านผู้ชมนะคะเออทางร้านก็จะมีอะไรบ้างคะแนะนำท่านผู้ชมหน่อยสิ
เรา
จะมีอ่าสตรอเบอรี่ค่ะช็อกโกแลตนะคะสังขยาชาไทยค่ะสังขยาใบเตยค่ะ
<laughs> ค่ะ สตรอเบอรี่ จ้ะ ค่ะ ครับ
เนยน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีนมด้วยอันนี้นะคะ อันนี้ปูอัดมายองเนสค่ะ
ปูอัด
แล้วก็พริกเผาหมูหยอง
อืม โอเคค่ะ สิบสามบาททุกชิ้นสองชิ้นยี่สิบห้าบาทอืม
ใช่ค่ะ
ตัวไหนบ้างนะตัวเองที่ทำเอง
มันจะม
มีอ่ะ
ี สังขยาชาไทยกับสังขยาใบเตยค่ะ
ค่ะ
เราทำเอง
ครับ
ทำเองนะคะ
<laughs> ตอนนี้แยกสาขาแล้วพี่ตอนนั้นไปอาศัยที่เขา
ทะลักเลยค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ใส่นมไหมคะ
ตอนนี้ขยายแล้ว ที่ที่มันว่างไงก็เลยเอาเพิ่มพื้นที่เพิ่มขึ้น เอาป่ะ
ตรงนี้เป็นที่ประจำตัวเองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องเดินหา
ไม่ยังไม่ยังใช่ค่ะ ต้องเดินหา
ตรงนี้จะเป็นของไมโลไงที่เรามาจำได้ปะ
จำไม่ได้อะพี่
ไมโลอะนมหมีอ่ะ
อ๋อ
อ่าแต่นี่เขาหยุด
ยังไม่ได้ประจำเลย
ก็คือต้องเดินเดินหาน้องหน่อยค่ะท่านผู้ชม่จ้ะ
ใช
เจ็ดสิบจ้า
สิบสามบาทเลยค่ะพี่สิบสามเลยค่
ได้อะไรดีคะ
ไม่เอาเลย
ะ
เอานี้สอง
เอ๊ะใส่ชีสให้หลานหน่อย
อันนี้สองอันนี้หนึ่ง อีกลูกไหมคะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปจ่าย
จะได้ครบห้าสิบ
ไปเลยเดี๋ยวไปจ่ายเอง
สองชิ้น
อันนี้ไหมสังขยาชาไทย
สองชิ้นยี่สิบห้าสี่ชิ้นห้าสิบบาท
ขอบคุณครับพี่
แล้วก็ใส่ถุงรวมกันได้เนาะ
กินหมดไหม
เอ๊ะถามมันว่ากินไก่ไหม
เออ
ถ้าไม่กินให้มันเอาแต่ชีส
ค่ะ เป็น
ถ้าไม่กินไก่ก็เอาแต่ชีสมา
อย่างละสองเนาะ ใบเตยสองเนยสอง
ช็อกโกแลตค่ะ ว้าว เต็งอยู่นี่สองวันเลยเนาะ
จะมาวันอังคารวันเดียวค่ะ
อังคารวันเดียวแล้วที่อื่นล่ะตัวเอง
ของของอร่อยจะมาวันอังคารวันเดียว
เออของอร่อยมาวันเดียวอ่ะท่านผู้ชมเราจะไปตามกินที่ไหนได้คะเนี่ย
จะอยู่โซนรังสิตค่ะ
อ๋อไปรังสิตแถวนู้นเลย
ใช่ค่ะ
กินกับตายนะ
ตลาดอะไรตัวเอง
ชิ้นละสิบสามบาทค่ะคู่ละยี่สิบห้า
ตลาดอะไรเผื่อท่านผู้ชมตามไปซื้อที่นู่น
วันจันทร์จะอยู่ที่เซียรังสิตค่ะ
เผื่อ เอฟซีใกล้ๆอ๋อเซียรังสิต
ค่ะ วันอังคารจะมานี่ค่ะ
โอเค จ้ะ
วันพุธจะอยู่ที่อ่าราชมงคลค่ะ
ราชมงคลวันพุธค่ะท่านผู้ชม ไส้ทะลักมากๆค่ะดูดิ น่าทานมากเลยค่ะ
อ๋อพุธพฤหัสสองวันจะอยู่ที่ราชมงคลสองวันค่ะพุธกับพฤหัส
จ้ะจ้ะ
วันศุกร์เสาร์จะอยู่บ้านฟ้าค่ะ
บ้านฟ้าเลย
ตลาดบ้านฟ้าเลอ
ตลาดบ้าน
มา
มาเช่
ฟ้าเลอมาเช่ใช่ค่ะ
เช่ ไกลมากอยากไปแต่ไกล
โอ้ไกลมาก
บ้านอยู่แถวนั้นค่ะ
มาก
ๆใช่พี่ก็เคยไป
โอ้
โคตรไกลเลย
บ้านอยู่แถวนู้น
ไกลมากพี่ เช็คประมาณจากสระบุรีมา
ไป ไปแล้วที่แม่งกว่าจะได้ด้วยโอ้โห
ร้อยอ่ะเป็นร้อยโล
พี่ต้องเสียค่าอะไรวะทางด่วนอ่ะสามร้อย
บ้านอยู่แถวนู้น
โอ้ถ้าเราไปต้องเสียค่าทางด่วนนะท่านผู้ชม
ใช่ถ้าอยากได้ที่ดีต้อง
ต้องไปต้องไปให้เร็ว
ทางด่วน
โอ
ถ้าอยากได้ที่ดี้
ได้ค่ะ
เผื่อลูกค้าอยู่โซนนู้นแวะไปได้ค่ะ
เฮ้ยอะไร
จ้าอยู่โซนนู้นแวะไปได้ค่ะโซนใกล้ๆนะคะ
ลูกหนึ่งนะโอเคค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ปังนึ่งไหมคะ
เคยไปขายที่ขายอยู่ข้างในนะไม่ได้ไปอยู่ข้างนอกนะ
โอ้โห
ใส่นมไหมคะ
อ๋อ
เออพี่หมีอะไรที่ วี ไอ พี อะไรทุกอย่างไปถึงแม่งบอก
ใส่ไหม
มีใส่นมให้อีกเหรอ
อยาก
นิดเดียว
คะท่านผู้ชม
ได้ที่ดีไหม
สิบสามบาทพี่เข้ามาเลือกได้เลยค่ะ
ค่าที่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ต้องเสียค่าทางด่วน สามร้อยเลย
โอเค
อีกแล้ว แม่งไปถึงโอ้โหที่ยังที่ที่ตายเลยเกลียดเลย
มีใส่นมให้อีกอะค่ะท่านผู้ชมหน้านี่ว่าจุกแล้วนะคะยังใส่นมให้อีกอะ
แน่นๆกันไปเลยค่ะ
แน่นๆนะคะ นี่ค่ะนึ่งให้ร้อนๆนะคะ
ไส้ไหนดีคะ
อืม
ครับผม เจ็ดสิบบาทจ้า
ชิ้นละสิบสามค่ะสองลูกยี่สิบห้า
ขายเลยสแกนเลย ได้แล้ว ได้จ้ะ
เนยหนึ่งใบหนึ่ง
มีคิวไหมน่ะ โมเตงโดนแล้วดูสิ ดูสิเข้าไหม
ตัวเอง signature ของทางร้านนี่เขาเรียกว่า อะไรเลยอะ
signature น่าจะเป็นสองไส้เนี้ยค่ะที่ทำเองสังขยาชาไทยแล้วก็ใบเตย
อ๋อ
ช้อนหนึ่งช้อน
โอเค เดี๋ยวเราลองกันค่ะท่านผู้ชม
ไม่เอานะ เข้าไหมตัวเองเข้าเนาะ
เรามีราดนมให้อีกอะ
นี่ไม่รู้เข้าไม่เข้า
แบบ คุ้มแบบจุกๆอะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดหน้าคือทะลักแล้วนะ <chuckles> เตงมาอยู่อยู่นี่มามานานหรือยังเตงอยู่นี่ มานี่นานยัง
ตอนนี้เพิ่งกลับมาขายอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืมหายไปช่วงโควิดเหรอคะ
มีมีมีหายไปช่วงนึง
โควิดใช่ไหมหายไปช่วงโควิดอ๋อ
ใช่ใช่
อืมมาแล้วจ้า มี plan จะขายแฟรนไชส์ไหมตัวเอง
มีค่ะ
เออมีนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยขอเดี๋ยวเราค่อยขอนะคะ เพื่อกิจการที่รุ่งเรืองนะคะเพื่อความปังนะคะ <chuckles>
ปังนึ่งไหมคะ มีน้ำตาลใส่นมไหมคะ
ยี่สิบ มาที่ไปที่ถูกเลย
มันไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่หรอก
ปกติมันใส่เปล่า
แล้วแต่คนชอบพี่
ไม่ไม่ใส่
ค่ะ
สิบสามบาทค่ะพี่สั่งได้นะจ๊ะ
ไปไหนดีคะ
สิบสามบาทเลยค่ะ
เอาสามอัน
ค่ะ อีกชิ้นไหมครบครบห้าสิบ
จ่ายตังค์แล้วนะคะ
จ้ะ อันนี้ใครจะกินอีก
เลยแล้วเลยแล้ว
อ่า
อีกชิ้นไหมครบคู่
อีกชิ้นหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สองชิ้นยี่สิบห้า
เป็นห้าสิบบาท
สี่ชิ้นห้าสิบพี่
ชิ้นละสิบสามคู่ละยี่สิบห้า
ใช่ คุ้มดีค่ะ
เอาหมูหยองค่ะ
ค่ะ สิบสามบาทเลยค่ะพี่
นี่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์เนาะ ติดต่อได้ที่เบอร์
อ่าศูนย์หกหนึ่งค่ะ
เบอร์ตัวเองอะ ศูนย์หกหนึ่งจ้ะ
แปดสองหก
แปดสองหก
ศูนย์สามหกห้า
ศูนย์สามหกห้า โอเค เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะท่านผู้ชม ใครที่สนใจเนาะ มีเพจหรือยังเต็ง ทำยังโอเค
ยังเลย แต่เดี๋ยวกำลังจะเริ่ม
จ้าจ้ะ อืม
เอาไหมพี่
ร้อนๆเลยค่ะ
ครับฉ่ำแน่นอนพี่หวานแน่นอนครับไม่ต้องกลัว
สิบสามบาทค่ะพี่
จุ่มน้ำพี่
ปังนึ่งไหมคะ
ใส่นมไหมคะ
อ่า <laughs> กลัวมันโอดใช่ไหม
แล้วก็ต่อที่
กลัว หวานเจี๊ยบ
เอาชาไทย ชาเขียว
นี่ก็หกเหรอ
เนยนมเอ้ยอะไรนะ
แน่ใจแสดงว่าชงเอง
เขาเรียกอะไรตึง
อ่ะ
เราก็ เราก็เป็นคนโบราณโบราณนะท่านผู้ชม <laughs> อ่า
พี่
เอาอย่างละหนึ่งค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ สองอันดีกว่า เราชอบทานนี้ค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันนะท่านผู้ชม
สั่งได้จ้า
ก็เดี๋ยวให้แม่ค้าฝากร้านดีกว่า ฝากร้านหน่อยเต็งจ้า
ฝากร้านขนมปังนึ่งไส้ทะลักไว้ด้วยนะคะ
โอเค
จะมาที่นี่ทุกวันอังคารค่ะ
วันอังคารวันเดียวอ่ะท่านผู้ชมจ้ะ
ใช่ค่ะ วันอังคารวันเดียว เปิดร้านตั้งแต่บ่ายสองค่ะจนถึงสามทุ่มเลย
จ้ะ ถึง จ้ะโอเคนะคะ
ค่ะ
ชิ้นละสิบสาม สองชิ้นยี่สิบห้าค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ใครที่สนใจแฟรนไชส์เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแม่ค้าพ่อค้ามากนะคะ ค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันขนมปังไส้ทะลักนะคะ ชิ้นละสิบสามบาท สองชิ้นยี่สิบห้าบาท โคตรจุกอ่ะ คือเอาจริงๆอ่ะ ชิ้นเดียวไม่คุ้ม เอาสองชิ้นไปเลย เออ ถ้ามีหลายคนก็เอาสี่ชิ้นไปเลยค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ มา เราจะชิมหน้าไหนก่อนดี แต่สองหน้าเนี้ย ทำเองนะคะ สองหน้าเนี้ยแม่ค้าทำเอง ก็เลยต้องเอามานะ นี่ อันนี้เป็นสังขยาชาไทยนะคะท่านผู้ชม ขออนุญาตวางนะคะ นะความไส้นะท่านผู้ชมเนี่ย ว้าว นี่ค่ะ เยอะมาก เอาจริงๆนะ กัดเลยเนาะ มา มาค่ะ ขอกัดทางนี้แล้วกันค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ อืม สังขยาตัวสังขยาอร่อยอ่ะท่านผู้ชม หอมชาไทยมากเลยอ่ะ อืม ขนมปังนุ่มมาก อ่ะ จะเลอะๆหน่อยนะคะเนี่ย อืม สิบสามบาท คุ้มมาก อืม เอายัดไส้ก่อน ยัดไส้ก่อน อืม เอากัดก่อน อืม อืม สิบสามบาท อร่อยจุกๆอ่ะท่านผู้ชม คุ้มมากเลย ขนมปังก็ดีด้วยนะเนี่ย อืม อร่อยมากค่ะ ใครที่มานะท่านผู้ชม ตลาดหน้าบิ๊กซีอยุธยานะคะ ก็ มีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมฝนมาแล้วนะคะ อร่อยมาก อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ